ค่าตรงนี้จะได้เป็นน้ำหนักของน้ำบวกกับน้ำหนักของขวดเต็มขีดของขวดใช่ไหมเอ่ย ตัวนี้เราจะเรียกว่าเป็นค่าของ M2 โอเคนะครับ ฐานะขั้นตอนนี้ คราวนี้ไปดูตัวทำการทดลองบ้างครับ สมการ จากสมการนะครับหน้า 46 สมการหน้า 46 นะครับ GS จะมีค่าเท่ากับ GT คูณอยู่กับ MS หารด้วย อะไรครับ M S ลบด้วย M1 บวกด้วย M2 เมื่อ MS เท่ากับดิน อบแห้ง แล้ว ความหมายที่ดินอบแห้งแล้วคือดินที่มันอยู่ในขวด ที่เรากวนเรียบร้อยแล้วอยู่ในขวดใช่ไหมครับไล่ฟองอากาศเรียบร้อยแล้ว แล้วใส่ลงมาในถาดพูดง่ายๆก็คือไอ้ดินตัวเนี้ยที่มันมีน้ำเต็มๆเนี่ย ที่เราต้องเข้าเตาอบเป็นเวลา 24 ชั่วโมงหรือ 1 วันใช่ไหมครับเสร็จแล้วออกมาชั่งน้ำหนักอีกหนึ่งรอบดินตัวนี้จะกลายเป็นค่าของ MS โอเคไหมเอ่ย ค่าของ GT ล่ะ GT ก็คือความถ่วง จำเพาะน้ำที่อุณหภูมิ ทดลอง อุณหภูมิทดลองของตัวนี้ผมสมมติว่าเท่ากับ 47 องศา เราต้องไปเปิดในตารางเพื่อคิดเทียบว่าแล้วค่าความถ่วงของน้ำที่อุณหภูมิ 47 องศาเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ ตารางตัวนี้จะอยู่หน้า 42 นะเปิดไปหน้า 42 ครับอุณหภูมิ 41 องศาความถ่วงเฉพาะของดินเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 0. ตารางเป็นไหมเอ่ย ตอนนี้ 41 องศาเราต้องไปดูช่องที่เป็นอุณหภูมิ 40 ก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็ไล่ไปทางด้านขวามือที่ตัวของช่องตัวที่เป็นเลข 7 เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 0.9894 นั่นเอง
9894
เพราะฉะนั้นเราก็เอาค่าตัวนี้เป็นค่าของ GT โอเคไหมเอ่ยทันนะครับ ดูด้วยกันในการทดลอง 47 องศา 47 องศา มีความถ่วงเฉพาะเท่ากับ 0.9894 ก็จะแทนค่าเป็น GT โอเคเนาะ ตัวต่อมาหารด้วย MS มีค่าอยู่แล้ว บวกด้วย อันนี้ลบด้วย M1 M1 ก็คือ น้ำหนักของน้ำ น้ำหนักของน้ำบวกน้ำหนักของดิน นะครับ บวกน้ำหนักของขวด พูดง่ายๆก็คือไอตัวน้ำหนักของดินที่มีการไล่ฟองอากาศเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ไม่มีฟองอากาศเรียบร้อยแล้วเติมน้ำถึงขีดคอขวดเรียบร้อยแล้ววัดอุณหภูมิเรียบร้อยแล้วเอาไปชั่งน้ำหนักนั่นคือค่าของ M1 นั่นเอง ทันเนาะขั้นตอนนี้ ไอ้ที่ขวดตรงเนี้ยแล้วมันมีดินอยู่อะ แล้วเราไล่ฟองอากาศเรียบร้อยแล้วซึ่งมันจะมีอุณหภูมิที่มันสูงขึ้นใช่ไหมครับ เติมน้ำจนถึงที่เรียกว่าขวดเรียบร้อยแล้วนะครับวัดอุณหภูมิเรียบร้อยแล้วเอาตัวเนี้ยทั้งชุดเนี่ยไปชั่งน้ำหนัก ค่าตัวเนี้ยจะกลายเป็นค่าของ M1 นะจำง่ายๆก็คือ M1 มี ดิน รวมเข้าไปด้วย โอเคไหมเอ่ยซึ่งไอตัวตรงเนี้ยมันก็คือที่อุณหภูมิ 47 องศานั่นเอง ทันเนาะขั้นตอนนี้ นั่งเงียบๆนี่คือเรางงหรือยังไงเนี่ย ผมจะได้ไปต่อถูก
ก็คือ M1 ก็คือ น้ำหนักน้ำบวกดิน ในขวด ที่ตอนยังอยู่ในขวดรูปชมพู่
ตอนยังอยู่ในเนี้ย ย้อนกลับอีกหนึ่งรอบ ตอนผมทำเนี่ยผมเอาดิน กวนใส่อันนี้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเอาใส่ขวด ใส่ขวดเรียบร้อยแล้วเติมน้ำประมาณขนาดนี้ ไล่ฟองอากาศ พอกลิ้งไล่ฟองอากาศแล้วมันไล่ไม่หมด ต้องมาเอาอ่างบนเตาใช่ไหมเอ่ย อ่างเรียบร้อยแล้วกลิ้งต่อ อ่างกลิ้งต่อเอาฟองอากาศออกอ่างกลิ้งต่อฟองอากาศออกจนกว่าฟองอากาศนั้นจะ อะไรเอ่ย
หมด
จะหมดไป พอเราฟองอากาศหมดไปเนี่ยน้ำถึงขีดคอขวดยัง
ยัง
ก็ต้องมีการเติมน้ำด้วยตัวขวดบีบให้ถึงระดับขีดคอขวดใช่ไหมครับ
ครับครับ
พอถึงระดับขีดคอขวดเรียบร้อยแล้วเราจะทำการกลิ้งอีกหนึ่งรอบเพื่อให้น้ำใหม่ กับน้ำเก่าผสม ใช่ไหมครับมันจะได้มีอุณหภูมิเท่ากันใช่ไหมเอ่ยจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ววัดอุณหภูมิ ล่างกลางบนจดค่าไว้ซึ่งค่าตัวนี้ผมสมมุติว่ามีค่าเท่ากับ47 องศา
ครับ
ทันนะ
ครับ
เสร็จแล้วทั้งชุดนี้ไปชั่งน้ำหนัก ค่าที่ชั่งน้ำหนักเรียบร้อยแล้วตรงเนี้ยจะเป็นค่าของ M1 นั่นเองโอเคนะครับ
หนึ่ง
ครับ
ต่อมา M2 ได้จากกราฟ ตัวนี้โอเคไหมเอ่ย แล้วเข้าสมการที่มีอยู่แล้วหาค่าความถ่วงจำเพาะของตัวอย่างเม็ดดินออกมา โอเคนะครับ เพราะนั้นนะครับตอนนี้สิ่งที่เราจะได้ค่าก็คือ ได้อะไรบ้าง ได้ครบหมดเลยได้ GT
สองน้ำหนักของน้ำหมดเลย
ใช่ไหมครับ ได้ M1 ได้ M2 ยัง เอาจริงๆ M2 สามารถหาได้เลยถ้าเราพอดกราฟใช่ไหมครับ สมมติเราพอดกราฟแต่ง่ายๆในตัวเอกสารที่ผมให้เราไปทำการเอกสารเนี่ยพอดกราฟดูอย่างง่ายๆก่อน เราก็ได้ค่าออกมาว่า M2 เท่าไหร่ แต่เวลาเราใช้ M2 จริงๆต้องได้จากการพอดกราฟในโปรแกรมนะครับ เพราะพอดมือกับพอดในโปรแกรมไม่เท่ากันใช่ไหมเลยต้องได้จากตัวโปรแกรมเท่านั้น แล้วก็เอาค่าตรงนั้นเนี่ยมาทำการใส่เข้าไปในชุดสมการตรงนี้ เพื่อหาค่าโอเคไหมเอ่ย ทันนะครับในขั้นตอนการทดลอง ผมให้เรากลับการทดลอง เพราะจริงๆแล้วเวลาเราทำนะครับผมลองดูมาแล้วหลายรุ่นแล้ว ที่ให้เราเอาน้ำนะครับใส่เติมขีดว่าขวดแล้วค่อยๆเพิ่มอุณหภูมิหาความสัมพันธ์ของตัวเนี้ย น้ำเติมขีดว่าขวดกับอุณหภูมิเนี่ย ถามว่ามันได้ไหมมันได้มันช้า แต่ปัญหาคือ มันไม่รู้ว่าเราต้องหาไปที่เท่าไหร่ ผมก็เลยทำการกลับย้อนแล้วกันถ้างั้น เอาตัวดินก่อน หาให้ได้ก่อน ถ้าสมมติเราหาเราแล้ว เรารู้แล้วว่า เราต้องอุณหภูมิทดลอง 41 องศาเนี่ยใช่ไหมครับ แล้วก็แค่หาระดับของอุณหภูมิให้มันมีความสัมพันธ์ต่ำกว่า 47 องศา และสูงกว่า 47 องศา อย่างน้อย 5 ค่าเท่านั้นเอง โอเคไหมเอ่ย มันก็จะคุมง่ายกว่าเนาะถ้าเป็นแบบนี้นะครับถ้าทำตัวนี้ก่อน แล้วมาทำทีหลังสมมติว่าตัวนี้ทำไปเรียบร้อยแล้ว ค่าสุดท้ายสมมตินะ เราได้อยู่แค่ประมาณสัก 43 เนี่ย แต่ตัวที่เราใช้ต้อง 47 เนี่ย ต้องมาทำเพิ่มอีกเสียเวลาใช่ไหมครับ เพราะนั้นให้เราทำตัวที่มันเป็นตัวดินก่อน แล้วค่อยมาทำตัวนี้อีกหนึ่งรอบอ่ะโอเคไหมครับ มีใครมีคำถามเพิ่มเติมไหมเอ่ย ติดข้อสงสัยตรงไหนบ้าง ในระหว่างทำผมอยู่กับเรานี่แหละ ติดข้อสงสัยตรงไหนยกมือเลยเดี๋ยวผมเข้าไปดูให้
ครับ
โอเคนะครับ
ครับ
อ่ะถ้ามีคำถามเพิ่มเติมแล้ว เอาอุปกรณ์แยกไปแต่ละโต๊ะตอนนี้ส่งลงมีอยู่กี่กลุ่ม 4 แต่มีตัวอย่างดินแค่
ก็สี่เหมือนกันครับ
อีกกลุ่มข้างหลังใช่ไหมโอเค เอาอุปกรณ์วางไว้แต่ละโต๊ะเลยครับ